สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ต้องบอกว่าคนไทยโชคดีนะคะ นอกจากที่จะมีข้าวเนี่ยทานเป็นอาหารหลักอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของผลไม้ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ยนะคะ มีผลไม้ขึ้นชื่ออัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดเนี่ยเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็เช่นกันน้องอิงกี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปบุกไปชิมไปช็อปผลไม้ที่ไหนตามน้องอิงกี้ไปเลยค่ะ
โอ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะ มีอะไรให้กินแก้เผ็ดไหมคะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ส้มโอจากจังหวัดแพร่เหรอคะ อยากเห็นสวนที่ปลูกแล้ว เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ส้มโอที่จังหวัดแพร่มีการเพาะปลูกกันมานานมากกว่า ห้าสิบ ปี มีการเล่าต่อกันมาว่าพ่อเลี้ยงวงชมพูมิ่ง ชาวเมืองแพร่ได้นำต้นพันธุ์มาปลูกที่อำเภอลอง และได้ขยายพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับสำหรับส้มโออำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ มีพื้นที่ปลูก หกร้อยหกสิบแปด ไร่นะครับ
ค่ะ
เกษตรกรประมาณ สองร้อยสิบ ราย พื้นที่ปลูกส่วนใหญ่อยู่ในตำบล ปากกลาง ตำบลห้วยอ้อ ตำบลแม่ปาน ตำบลทุ่งแล้งตามลำดับนะครับ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ที่นี่นะครับ ผลผลิต สามพันสองร้อย ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ผลผลิตรวม ก็จะประมาณ แปดร้อยแปดสิบสี่ ตันต่อปีครับผม บริโภคในจังหวัดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ย จะจำหน่ายไปจังหวัดข้างเคียงนะครับ จะมีพ่อค้าจาก จังหวัดลำปาง จังหวัดสุโขทัยเนี่ยมาซื้อไปขายตลอดนะครับ ก็จะสร้างมูลค่ารายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดแพร่ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทครับต่อปีครับผม
อืม ก็ถือว่าเยอะเลยนะคะ แล้วอย่างนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการส่งเสริมเกษตรกรที่ปลูกส้มโอที่เมืองรองยังไงบ้างคะ
ครับในด้านการประชาสัมพันธ์งานนะครับ วันนี้จังหวัดแพร่นะครับ ได้จัดงานแถลงข่าวส้มโอเมืองรองไม้ผลอัตลักษณ์เมืองแพร่นะครับ
ค่ะ
ที่กาดสามวัยอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ได้นำผลผลิตเข้าไปจำหน่ายในในงานด้วยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตของส้มโอเมืองรองไปในตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ในด้านการส่งเสริมการผลิตนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ สำนักงานเกษตรอำเภอลองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดแพร่ ได้ร่วมกันจัดทำเวทีชุมชน เพื่อระดมความคิดเห็นจากเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอนะครับ
ค่ะ
ในการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ การพัฒนาระบบการให้น้ำ การสร้างแปลงเรียนรู้ การพัฒนาระบบออนไลน์เป็นต้นครับผม
อืม อย่างนี้อยากจะถามคำถามสุดท้ายว่าส้มโอที่เมืองลองเนี่ย รสชาติหรือว่าเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากส้มโอที่ปลูกที่อื่นเนี่ยเป็นยังไงล่ะคะ
ครับ ส้มโอเมืองรองนะครับ จะมีรสชาติไม่เฝื่อน ไม่ขม และจะไม่ซ่าลิ้นนะครับ หวานอมเปรี้ยวครับ เนื้อกุ้งออกสีเหลืองนะครับ ออกสีเหลืองนิดๆนะครับผม
เป็นรสชาติแบบผลไม้เมืองร้อนนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีโอกาสได้ชิมส้มโอจากเมืองลอง ซึ่งเป็นของดีของที่นี่แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณสำรวยมากนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
ด้วยพื้นที่การปลูกส้มโอ มีแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างแม่น้ำยมที่สร้างความชุ่มชื้นให้กับสวนส้มโอ และดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เนื้อของส้มโอ มีอัตลักษณ์โดดเด่น คือเนื้อกุ้งใหม่ สีเหลืองคล้ายน้ำผึ้ง เนื้อแน่นกรอบ ไม่ฉ่ำน้ำ เมล็ดน้อย และกินได้สดๆจากต้นแบบนี้เลยค่ะ
แปลงนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พอแปลงนี้นะเกือบยี่สิบปีครับ
เกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ แสดงว่าส้มโอที่นี่ก็อายุประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีไหมคะ
ครับครับแต่ไม่มีหลายรุ่นครับแปดปีก็มีครับ สี่ห้าปีก็มีปลูกปลูกไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ แล้วที่นี่ปลูกส้มโอพันธุ์อะไรบ้างคะ
ส่วนมากสวนเฉพาะสวนผมนี่มันจะเป็นขาวน้ำผึ้งครับ
ขาวน้ำผึ้ง
ครับ
ค่ะ มีพันธุ์อื่นอีกไหมคะ
พันธุ์อื่นก็จะเป็นขาวทองดีครับขาวทองดีมีไม่ไม่กี่ต้นครับ
แล้วความเป็นอัตลักษณ์ของส้มโอที่อำเภอลองจังหวัดแพร่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เน้นเน้นรสชาติครับรสชาติหวานอมเปรี้ยวไม่ขมไม่เฟื่อนไม่ซ่าครับ
ฟังดูต้องอร่อยแน่ๆเลย
ครับ
อย่างนี้ผลผลิตออกช่วงเดือนไหนคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะกินส้มโอจากอำเภอลองจังหวัดแพร่
อ่าจริงๆแล้วก็ส้มโอเริ่มออกผลผลิต เริ่มเก็บตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาสามเดือนก็จะไปหมดช่วงก่อนธันวา
ก็คือกินได้ตั้งแต่สิงหาไปจนถึงพฤศจิกาเลยประมาณนั้นนะคะ
ครับผมครับ ครับ
ปกติส้มโอจากสวนนี้เนี่ยขายที่ไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็บางคนก็มาซื้อที่สวนครับหรือว่าสั่งโทรโทรสั่งซื้อครับ
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับส้มโอที่มีรสชาติเป็นอัตลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมสำหรับส้มโอเมืองลองจังหวัดแพร่ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณวิโรจน์มากค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้ามาจังหวัดแพร่เนี่ยต้องมากินส้มโอเมืองลอง ผลไม้อัตลักษณ์จากจังหวัดแพร่ หรือว่าจะโทรสั่งมาส่งที่บ้านก็ได้ค่ะ ส่วนลูกนี้เดี๋ยวเกี้ยวกลับบ้านดีกว่าค่ะ
ส่วนในช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามการนำเอาระบบสหกรณ์มาใช้ในการพัฒนาอาชีพแน่นอนนะคะ เมื่ออาชีพดีรายได้ก็ต้องดีตามมาด้วย ช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ